สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มี Isuzu Buddy ครับมาชี้เป้ากันแล้วนะครับใครที่ถามถึงกันเข้ามาครับวันนี้มาชี้เป้ากันให้1คันครับรายละเอียดคันนี้เป็นเครื่อง 2,800 นะครับดีเซลครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับเครื่องใช้งานได้ครับขับทางไกลได้สบายอันนี้เป็นรายละเอียดที่ผู้ขายลงไว้นะครับส่วนแอร์นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนคอมมาใหม่ครับสีใช้ได้ครับยางยังดีครับเอกสารพร้อมโอนภาษีคันนี้ไม่ขาดนะครับ เบาะภายในก็ไม่ขาดด้วยครับสามารถปรับนอนได้ด้วยนะครับ ตั้งใจจะเอามาปั้นครับอันนี้ผู้ขายบอกนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจจะเอารถเก๋งแทนแล้วครับก็เลยอยากจะขายเพื่อที่จะเอาไปทำทุนต่อนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่ในลิงก์เรียบร้อยเลยครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 87,000 บาทนะครับรถอยู่ปราจีนบุรีนะครับ ถูกใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ใครที่เข้าลิงก์ไม่ได้คลิปไหนก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับเขาก็ลบโพสต์ทิ้งไปครับเพราะว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นสามารถติดต่อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ